ทางมหาลัยเองเนี่ยรู้สึกอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนการสอนได้รับความร่วมมือหรือว่ามีการทำงานร่วมกันเนี่ยกับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งตัวผู้เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมหาลัยในส่วนของนักศึกษาหรือว่าสโมสรฟุตบอลชุมชนเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมมือกันทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จ Product ของชุมชนเนี่ยนะครับไปสร้างมูลค่าและก็คุณค่าที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับทั้งทางธุรกิจและก็ทางสังคม
หนูคิดว่าผ้าขาวม้าจริงๆแล้วเอามาทำอะไรได้เยอะมากเหมือนกันแบบว่านำมา patchwork หรือว่านำมาตัดต่อกันให้แบบว่าเกิดลายผ้าใหม่ๆเกิดลายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา